เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ
เราก็พูดถึงมารยาทในการบริจาคของไปแล้วนะครับแต่เรื่องของมารยาทยังไม่จบนะครับเพราะแม้ว่าการบริจาคจะเป็นสิ่งที่ดีช่วยขัดเกลากิเลสความงกและความเห็นแก่ตัวของพวกเราได้แต่หลายๆ ครั้งครับที่กระบวนการขัดเกลากิเลสเหล่านี้นะครับออกจะคุกคามความสงบสุขนะฮะและความเป็นส่วนตัวของเรามากเกินไปครับลองไปแถวสะพานลอยในย่านการค้าที่พลุกพล่านดูสิครับยืนกันสลอนเลยครับไล่ไปตั้งแต่นักศึกษาหาเงินออกค่ายว่านี่พกเล่นดนตรีผู้หญิงอุ้มเด็กทารกยันไปถึงพวกองค์กรระหว่างประเทศทั้งหลายนะครับพวกองค์กรเนี่ยแหละครับหนักสุดครับ5 บาท 10 บาทนี่ไม่รับนะฮะจะหักบัตรเครดิตลูกเดียวเลยบางเจ้าเนี่ยใช้วิธีเข้ามารุมล้อมกดดันพ่นข้อมูลช็อตๆอย่างกับเป็นพวก telesales ก็ไม่ปานนะครับแถมบางทีนะครับเจอประเภทมิจฉาชีพแบบบางๆครับไปขออนุญาตเอาชื่อมูลนิธิการกุศลเล็กๆมาแล้วก็จ้างคนถือกล่องติดโลโก้รับบริจาคตามแหล่งชุมชนได้มาเท่าไหร่เนี่ยนะฮะก็หักกลับไปให้กับมูลนิธิแค่ 10% เองครับเป็นผู้บริโภคบุญสมัยนี้เนี่ยนะครับเพลียครับยากจริงๆครับ เอาเป็นว่าสำหรับท่านที่ขยาดและแหยงนะฮะกับวิธีกดดันให้ทำบุญตามสะพานลอยในที่ชุมชนนี่ครับคือ 10 อันดับวิธีการหลบเลี่ยงจากการสำรวจของเราครับอันดับ 10 ครับไม่ได้ยินทำไงก็ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินยังไงก็ไม่ได้ยิน
ลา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  อันดับ 9 ครับคุยโทรศัพท์ฮัลโหล
ครับว่าไงครับ ครับกำลังรีบไปแล้วครับแม่มาแล้วมาแล้วแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวโอเคครับ
อันดับ 8 ครับฟังเพลงมันมากเนกือเนกือ อันดับ 7 ครับกำลังอกหักอะใช่สิ
โอ้ โห โลกเขาไม่รักผมแล้ว
อันดับ 6 ครับทำหน้าเลิกลักมองหลังตลอดเหมือนกำลังหนีใครอยู่ อันดับ 5 ครับไม่มีบัตรเครดิตอะ
ไม่มีบัตรเครดิตอ่ะเอาบัตรรถสุกี้ไปแทนได้ปะเนี่ย
อันดับ 4 ฉันไม่ชอบเด็กเข้าใจไหมเกลียดเด็กไม่ใช่นางสาวไทย
ฉันไม่ชอบเด็กชิ
อันดับ 3อันดับ 2
เมียว
และอันดับหนึ่งวิธีการหลบเลี่ยงการกดดันให้ทำบุญตามสถานที่ชุมชนก็คือ ไม่น่าเลย
โห เมื่อวานเพิ่งถูกหวย แต่ใช้ตังค์หมดแล้วงวดหน้าว่ากันใหม่นะ
และนั่นก็คือรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในวันนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเราจะมาประกาศเรื่องอะไรคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปทำบุญก่อนนะครับ พบกันทุกวันอาทิตย์ 16:05 น.ถึง 16:30 น.นะครับ ที่นี่ Thai PBS และติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่เลยนะครับ www.thaipbs.or.th/ประกาศครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด